กล่าวสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Source Channel นะครับ ในรอบนี้เรามาพบกับการแนะนำเซอร์แวนนะครับ โดย The Servant ที่จะนำมาแนะนำในครั้งนี้ก็คือตัว Himiko นั่นเอง Himiko เนี่ยเป็นตัว Servant class Ruler นะครับ ระดับความหายากก็จะอยู่ที่ ห้า ดาว แล้วก็เป็นตัว limit ด้วย เอาล่ะ มาดูความสามารถกันเลยดีกว่านะครับ ตัวสกิลแรกเป็นสกิลที่เหมือนคริสมานะครับ ก็คือเพิ่มพลังโจมตีให้ทั้งทีม สาม turn นะครับ โดยตัวสกิลนี้มันก็ยังให้ดาวด้วยนะครับ มันให้ แปด ดวง ซึ่งการให้ แปด ดวงเนี่ยมันแตกต่างกับตัวทั่วไปก็คือ มันจะให้ แปด ดวงต่อจำนวนตัวเซเวนที่อยู่ในสนามนะครับ รวมก็คือ ยี่สิบสี่ ดวง ซึ่งมันให้ สาม turn เลยทีเดียว ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็ตัว cooldown ก็ยังเท่ากับตัวคาริสมาธรรมดานั่นเอง มาถึงตัวสกิลที่สองนะครับ สกิลนี้เป็นสกิลที่เพิ่มประสิทธิภาพของ Buster Card ให้ สาม turn นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเพิ่มให้สูงสุดแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีอยู่นะครับ นอกจากนั้นก็ยังเพิ่ม damage กับศัตรูที่เป็นประเภทมารด้วยนะครับ และยังให้สถานะอมตะกับเธอเป็นระยะเวลาหนึ่ง turn อีกด้วยนะครับ สกิลนี้ใช้ได้ทั้งรุกและรับเลยทีเดียว มาถึงสกิลสุดท้ายนะครับ สกิลนี้เป็นสกิลที่ชาร์จเกจให้ตัวเธอนะครับ สูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แล้วก็ยังโฟกัสดาวไปที่ Buster Card และเพิ่ม damage critical ด้วย Buster Card ด้วยนะครับซึ่งผลเพิ่ม damage critical แล้วก็ดูดดาวไปที่ Buster Card เนี่ยมันอยู่หนึ่ง turn นะครับ มาถึงสกิลประจำตัวกันบ้างนะครับ สกิลประจำตัวก็สกิลแรกตัว Magic Resistance Rank A ซึ่งต้านทานตัว debuff ให้นะครับ สกิลที่สอง Territory Creation Rank A ซึ่งจะเพิ่มประสิทธิภาพของ Art Card ให้อีกนะครับ และสกิลสุดท้ายตัว Natural Body Rank A นะครับ ตัวสกิลนี้จะทำให้ตัว Himiko ไม่ติดตัวพิษและก็คำสาปนะครับ มาถึงตัวโฮกุกันบ้างนะครับ โฮกุนี้มันจะเพิ่มประสิทธิภาพของ Buster Card นะครับ โดยเพิ่มไประยะเวลา สาม turn นะครับ ความรุนแรงก็ตามเลเวลของตัวโฮกุเลยนะครับ ผลต่อมาก็คือจะเพิ่มตัว Damage Critical นะครับ ซึ่งผลนี้แรงตาม Overcharge ยิ่ง Overcharge มากก็จะยิ่งรุนแรงนะครับ และสุดท้ายก็จะยกระดับตัว Overcharge ให้อีก สอง ระดับนะครับ โดยผลนี้อยู่ หนึ่ง ครั้งแล้วก็ สาม turn นะครับ ตัวผลนี้ค่อนข้างรุนแรงนะครับแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ Overcharge ด้วย การยกระดับตัว Overcharge สอง ระดับเนี่ยมันใช้กับตัวโฮกุของตัวเธอได้ด้วยนะครับ มาถึงตัวหน้าการนะครับ หน้าการของ Himiko จะเป็น Quick หนึ่ง อาร์ สอง Buster สอง นะครับ การใช้ตัวเธอเป็นตัว damage main นั้น แนะนำว่าให้เล่นที่ Art แล้วก็ Buster นะครับ โดยเพิ่ม damage Critical ไปที่ สอง ใบนี้นะครับ อ่าฮะ มาดู ซี อี ที่ใช้งานร่วมกับตัวเธอกันเลยนะครับ ถ้าเอาใช้ง่ายง่ายที่สุดก็คือ ซี อี ประจำอีเวนต์นะครับ ซี อี นี้มันเพิ่ม damage critical ให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้าเป็น damage critical ที่เกิดจาก Buster ก็จะแรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ซึ่งตัวเธอเป็นสายนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นใบนี้ใช้งานได้ดีเลยทีเดียว และที่สำคัญมันมีเกรดเริ่มต้นให้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวถ้าเราใช้แบบปลดเต็มนะครับ format ในการจัดทีมของเธอมันเป็นไปได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสองเมอร์ลินหรือจะมีตัว Arteria Caster มาช่วยด้วยนะครับ การใช้ Arteria Caster มันจะทำให้ทีมมัน balance ขึ้นนะครับ แต่การใช้ตัวของเมอร์ลินมันจะเพิ่ม damage ได้ค่อนข้างรุนแรงกว่า ทีนี้ผมจะเน้นการจัด balance ก็อาจจะใช้ตัวแคสเตอเรียนะครับ และถ้าไม่มีตัวเมอร์ลินตัวไหนแทนกันได้นะครับ มันก็ยังมีฮานที่แทนกันได้อยู่นะครับ ซึ่งอันนี้มันก็ค่อนข้างดีอยู่ แต่ว่าตัวของฮานมันมีข้อเสียอยู่ที่ว่า skill เพิ่มพลังโจมตีของตัวฮานเนี่ย มัน มันเพิ่มได้แค่คิ แล้วก็ตัวโฮกุของฮานเนี่ย มันเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ ถ้าจะเอาแน่เอานอนก็ตัวเมอร์ลินเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะครับ หรือถ้าจะเปลี่ยนเป็น ทามะโมะก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับ โดยการวนกุเกตของตัวทามะโมะมันจะทำให้ตัว Himiko ทำงานได้บ่อยขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวแคสเตเลียก็ทำงานได้ดีขึ้นด้วย ทีนี้ผมจะใช้ตัวเมอร์ลินเพื่อ burst damage นะครับ เพื่อดูว่า damage สูงสุดมันจะเป็นยังไงนะครับ และตัวอีกตัวหนึ่งซึ่งแนะนำเลยนะครับ ถ้าเอา Himiko เป็นตัว main หลัก นั่นก็คือ บี บี Summer นะครับ ตัวล็อกหน้าการ์ดเป็นตัวอะไรที่ช่วยงานได้ยอดเยี่ยมมากนะครับ โดยเฉพาะตอนที่หน้าการ์ด Buster ของ Himiko ออกมาสองใบ มันจะทำให้การ burst damage ได้ค่อนข้างรุนแรงมากเลยนะครับ อ่าฮะ มันจะเป็น format แบบนี้นั่นแหละครับ ก็อาจจะเป็นแคสเตเลียเมอร์ลิน หรือจะเป็นแคสเตเลียแล้วก็ตัวทาโมะก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าไม่มีก็เปลี่ยนตัว มิลินเป็นตัวฮานก็ได้นะครับ มันใช้งานได้เช่นเดียวกัน แต่ว่ามันอาจจะมีข้อเสียเล็กน้อยตรงที่ว่าความไม่แน่นอนของตัวฮานนี่แหละ เอาละมาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าใช้งานยังไง เนื่องจากตัวเซอร์แวร์ตัวนี้มันใช้งานได้หลากหลายนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะแบ่งเป็น คลิปๆไป คลิปนี้ผมจะใช้ตัว Himiko เป็นตัว main เนาะ
光の女王、卑弥呼、
อ่าฮะ
降臨。
อย่างแรกเลยนะครับ หน้าการ์ดออกอย่างนี้ก็
キラキラキラ
กด ตัว skill หนึ่งของ Himiko ไปก่อนนะครับ จากนั้นก็
ー。やだな。
อาจจะชาร์จเกจด้วยตัวแคสเตเลียไป
白兵戦、行きます。
แล้วก็
よしなに。
オーケー、ご要望とあらば。
โจมตีธรรมดาครับ
玉ゆらにかすみゆ光よ。かの者の道行きをとことわに開きたまえ。精神救援鏡。
切り込む。どうだい？
เราจะเห็นว่าตัว buff ที่ตัว Himiko ให้จากตัวโฮโกะนี่ก็คือ buff เพิ่มประสิทธิภาพของ Buster นะครับ และตัวเธอเป็นสาย Buster ด้วย ดังนั้น
キラキラキラ
ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าอยากจะเร่ง damage กด skill สาม แล้วก็ skill สองให้เต็มนะครับ
卑弥呼に構え。
และง่ายๆครับ
リラックスリラックス。
ก็ ก็แค่ชกไป
もちろん。
นั่นแหละครับ
ダメでしょう。はい。
อ่า
ここで
ลองดูกันก่อน
まっすぐ。
はっ。
ต่อยครับ แปดหมื่นเก้าพัน นี่ยังซับไม่เต็มเลยนะ ก็แค่ซับแบบพื้นฐานก็ได้หลักแสนแล้วนะครับ และก็ตัว C ตัว ซี ซี เนี่ยผมยังไม่ได้ใส่แบบเต็มที่ด้วยไง เพราะฉะนั้นมันยังยกระดับความโหดได้ขึ้นมากขึ้นกว่านี้อีกนะครับ อ่า ทีนี้
ダメでしょう。良いでしょう。卑弥呼タイ
やります。
แต่พอไม่มี
フーン。
skill สามกับตัว
卑弥呼タイフーン。
Buster Card นะครับ damage ก็ตกลงพอสมควร การเก็บเกียรติของตัวสแวร์ตัวนี้ผมว่าไม่ได้น้อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้แบบว่าสูงเวอร์อะไร
よしなに。
負けないぞ。
はい。
และพอครบสาม
星よ、
turn ตัว skill
時よ、
หนึ่งเนี่ยมันก็จะหมดผลไปนะครับ
久に、
ตรงนี้ถ้าเราเปลี่ยนเป็นพามาโมะก็จะ
と、鏡。
ช่วยเร่งตัวเกรดตรงนี้ได้ดีนะครับ
ここでまっすぐ。
卑弥呼タイフーン。
อ่าทีนี้เราจะเห็นว่าตัว Overcharge จะยกขึ้นสองระดับ แล้วก็ยังอยู่อีกสอง turn นะครับ ก็สามารถกดไปได้เลยนะครับ
運命
ハッピーエンドの
ですか。
良いでしょう。
話をしよう。
それはいつか来る兆しの星。
เห็นไหม แค่อยู่หน้าแรกก็กลายเป็น Overcharge สามร้อยเปอร์เซ็นต์
誰に呼ばれるまでもなく、
ละ
あなたは星をかざすでしょう。
และถ้าเกิดไปอยู่หน้าที่สอง
アラウンドカリバーン。
ก็จะกลายเป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
そこは壁もなく城もなく、
ซึ่ง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้ดาวเราเยอะพอสมควรเลยทีเดียว
空なる始まりの空。
มันทำให้เราชกได้ต่อเนื่องเลย
魂のありかを見せよう。ガーデン・オブ・アバロン。
卑弥呼タイフーン。
เห็นไหมว่ามันจะค่อนข้าง balance มากเลยนะครับ
卑弥呼に構え。
オーケー。
良いでし、ダメでしょう。
切り込む。
はっ、下がれ。
อ่า ทีนี้เราจะเห็นว่าดาวของเรานี่เต็มทุ่งแล้วนะครับ
リラックスリラックス。
ก็ไม่ต้องถามอะไรมากนะครับ ต่อยไปเรื่อยๆครับ หน้าที่ของ Himiko ก็คือหน้าที่ต่อยตัวพวกนี้ไปเนี่ยแหละ
常世の果てまで
ข้อดี
負けないぞ。
ダメでしょう。
ของตัวฮิมิโกะก็คือโดนพวกคลาสพื้นฐานโจมตีเบาครับนะครับ
玉ゆらにかすみゆ光よ。
ไม่ว่าจะเป็นเซเบอร์ อาร์เชอร์แลนเซอร์ไรเดอร์แคสเตอร์
かの者の道行きを
หรือแอสซัสซินก็ต่อยตัวเธอเบาหมดนะครับ
とことわに開きたまえ。精神救援鏡。
ยกเว้นเบอร์เซอร์เกอร์
えい。
君と
เห็นไหม
タイフォーン。
โดนต่อยทีเดียวก็แทบดิ้นอยู่แหละ อ่า ทีนี้ พอหน้าการ์ดสวยๆ
キラキラキラ
สิ่งที่ตามมาก็คือการต่อยด้วยฮิมิโกะนะครับ
卑弥呼の玉。
ถึงแม้ว่าจะไม่ออก
今準備。
สอง Buster เนี่ย มันก็ยังรุนแรงนะครับ
白兵戦。
อันนี้ผมจะลองเปลี่ยนตัวออกเลยนะครับ
君に全チップをかけよう。頼むぞ。
อ่า
お願い。
ดาวชักจะเกินละ
恋に時間を。
ก็เดี๋ยวลองซัดให้ดูเลยนะครับ
共に参りましょう。
ปรับเรียงว่า บัฟอีกนิดนึงนะครับ
常世よいダメでしょう。
ซึ่งโดยรวมแล้วตัวสแวนตัวนี้มันเป็นตัวสแวนที่ใช้งานง่ายนะครับ ใช้งานค่อนข้างค่อนข้างง่ายมากเลยล่ะ แต่ว่าตัวเธอจะ support เกี่ยวกับการโจมตี critical ซะส่วนใหญ่นะครับ
玉ゆらにかすみゆ光よ。かの者の道行きを
ถ้าเจอศัตรูแนวที่มันล้าง buff เราเนี่ยมันจะลำบากหน่อย
とことわに開きたまえ。精神救援鏡。
อ่า ทีนี้จะเห็นแล้วว่าตัว buff overcharge ของเธอก็มีผลกับตัวเธอด้วยนะครับ มันทำให้ตัว critical ของเธอรุนแรงขึ้น
下がれ。
แล้วก็ดอกสุดท้าย สามแสนเจ็ดหมื่น นะครับ
暗き者よ。
ซึ่งมันรุนแรงมากเลยทีเดียวนะครับ
光へと帰れ。
ถ้า turn หน้าเนื่องจากเราล็อกหน้าการนะครับ turn หน้าเรายังมีโอกาสต่อยได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเลือดแค่ตัว ห้าหมื่น ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เออ มันทน damage ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ง่ายๆครับต่อยลงตอน
おてんばですか？
ตอนนี้ damage มันจะลดลง
良いでしょう。
おてんばです。
หน่อยนะครับ แต่ว่าก็ยังโอเคอยู่
ボンバー。
はっ。下がれ。
เห็นไหม ค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียวนะครับ
うん、今回はうまくいきました。
โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการแนะนำตัว Himiko ตัว ruler สายต่อยไว้เพียงแค่นี้นะครับ สำหรับคราวหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ ลองกดติดตามเพื่อติดตามตัว channel นี้ได้เลยครับ แล้วก็ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการพูดถึงตัว Himiko ไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน เอาไว้พบกันใหม่ในคราวหน้า สวัสดีครับ